สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับ มื้อนี้พศกาพาพี่พาน้องมาตามแนวทาง ต่องวดครับ ของปู่ขาวฝั่งโขงครับ มื้อนี้กา สิพาพี่พาน้องไปกราบคารวะปู่เพิ่นเนาะครับ งวดที่ผ่านมาครับต้องเท้าความจักหน่อย งวดที่ผ่านมาพศก็บ่ได้มาถ่ายทำหรอกครับโค้งสุดท้ายครับเพิ่นบอกแม่ผ้าซื้อเลขให้แหน่ว่าซั่น62 62 62ก็ออกอีหลีครับพี่น้อง ก็เป็นน่าเสียดายเนาะครับที่บ่ได้ เข้ามาถ่ายทำครับตอนนี้พศก็เกินอยู่บริเวณโบสถ์เก่าเนาะครับ โบสถ์เก่าหรือสิมเก่าเนี่ยแหละครับ คือ เป็นสิมเก่าหรือโบสถ์เก่าสมัยโบราณครับ น่าจะเป็นสมัยพระเจ้าวรมัน ที่สองที่สามหรือยังพุ่นละ สมัยขอมสมัยเขมรพศกับบ่ฮู้เนาะครับ ก็บ่ฮู้บ่เก่งปานใดทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็น โบสถ์เก่าวัดเก่าแหละครับ หม่องอยู่ของ ปู่ขาวฝั่งโขงนะครับหรือ ที่ไฮ่ที่นาของ มูลมั่งของแม่ผ้าแหละครับเพิ่นก็อยู่นี่ครับ เอาเมื่อนี้ปู่ขาวเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็ เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันครับอีกอย่างหนึ่งสิมีวัตถุมงคลให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำครับ ว่าปู่ขาวเพิ่นมีดีแนวใดครับ ตามพศมาครับพี่น้อง FC ก่อนที่สิไปคุยเรื่องแนวทางนำปู่เฮากับเบิ่ง อันนี้เป็นวัตถุมงคลครับหรือจักจั่นเรไรครับ
ไปว่า เมื่ อพากันโทรหากันน่ะว่าไปเบิ่งเรไร
ชุดละ 399ครับพร้อม มันมีฝ่ายมัดแขนฝ่ายผูกแขนนั่นแหละครับ
องค์ใหญ่ ชวนเพิ่นไป เพิ่นว่า ชวนพศบ่ซั่นเพิ่นว่าเข้าป่าดอกยายพุ่นว่า
มีจักจั่นเรไรแล้วก็
ยายลาดว่าบ่คือข่อยเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
มีเขี้ยเขาหลงครับ
แต่หึง
มื้อข่อยชวนเพิ่นเข้าวัด
ข่อยบ่อยู่
เอาพี่
เออ
ข่อยไปเที่ยวพุ่น
น้องครับ
บ่เพิ่นก็ไปเที่ยวนำกันบ่แม่นบ่
เบิ่งเด้อครับเบิ่งครับ
บ่เพิ่นไปฮอกก็ไป
โอ้
เพิ่นฮอกก็ไป
นี่แหละครับจักจั่นเลไลคู่ละ 399 ครับ
ก็สิว่านี่ข่อยได้เบิ่งอันหมู่เจ้าไปกวนอยู่พูน
เป็นวัตถุมงคลครับเป็นวัตถุมงคลครับ
ค้าขายหงายมือถือ
ค้าขายหงายมือว่าสันปูว่า
ขายในมือผู้บ่าวผู้สาว แต่ว่าอย่าไปใส่ในนั่นอย่าไปใส่ทาง
ผู้บ่าวผู้สาว คันผู้ใดเป็นโสดนะครับถือไป
เป็นอีหยังก็ล่ะเสน่ห์มหามงคล
คันเป็น
เออเสน่ห์มหามงคล
อืม
เพิ่นเรียกว่า
เป็นมหาเสน่ห์
เป็นมหานิยมเนาะเป็นมหานิยมครับ
เออ
ถ้าคนโสดนะครับคนโสดถือไปก็จะมีผู้มา ชอบครับ นี่แหละครับ
คนสร้างก็ให้คนฮัก
คนสร้างก็ให้คนฮักได้ว่าสันเพิ่นว่าปู่เพิ่นบ่อยฟังอันนี้ก็เขี้ยเขาหลงครับ
เพราะว่า เที่ยเขาหลงหลงมาได้
เรียกเอาหยังก็ได้นะ
เที่ยเขาหลงเรียกทรัพย์ที่
เขี้ยเขาหลง
อันใดก็อยู่กับปากเขาเบิด
เป็นเครือเขาหลงเรียกทรัพย์ครับเรียก
เรียกทรัพย์
เรียกเอาเงินก็ได้เงินตัวนี้
ทรัพย์
แม่
เรียกเอาทองก็ได้ทองตัว
เอออยู่กับปากเขา
เขี้ยเขาหลงก็คือเถาวัลย์นะครับ
อัน ยายอยู่อัน อยู่เชียงรายน่ะเรามีแต่เคียเขาลงซื่อๆเราได้ขายของ
เถาวัลย์อันนี้ทำให้หลงไหลครับ เอา อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลครับของปู่ขาวฝั่งโขงครับ
เราบ่มีของ
นี่ครับคู่หนึ่งเอาโทษเด้อครับ
มื้อวานนี่ข้อย
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งครับบ่มันคู่พศก็บอกผิดคู่หมายถึงว่า
หนึ่งชุด หนูหาอัน
จักรจันทร์เลไลกับ
นั่นสิในบ่ข่อยตายมื้อวานบักแตง
ไอ้เขี้ยเขาหลงครับ
ข้อยไปนั่งอยู่หั่นบ่ได้พอ
แล้วก็มีฝ่ายมัดแขนครับ
10 นาที
บักแตงยัง
เบอร์โทรตามนี้ครับ
บักแตงจริง
นั่นน่ะพอสิได้เอานั่นเจ้าด้วยล่ะ
มันเหมิดแล้ว มันทันได้สุกแหม
084-2695261
คนเสียวบักแตงอ่อนแหม
บักแตงอ่อนมันบ่มี
ครับ
บ่มี
หนูถาง
261 261ครับ
บ่แม่นบักแตงสร้างนี่
เอาต่อไปเฮาก็ไปคุยกับปูว่าแนวทางสิมีตัวใด
บักแตง อ่อนแตงไทยเฮานี่ล่ะ
แตงไทยล่ะแตง
เนาะครับ
อืม
น้อยๆน่ะบ่มีบ่
บ่
สวัสดีครับปู
สวัสดี
เว้าแห้งๆเด้อปู พี่น้อง FC เพิ่นบ่ได้ยิน
มันก็ มันคนก็เว้าบ่ค่อยแรงเนาะ
แต่โกนเอาก็ได้
<laughs>
<laughs> นะเว้ากัน
แห้งปานนี้ไล่
หัวมวนซื่อเด้อพี่น้อง FC
เว้าน้อหัวม่วน
คันว่าเพิ่นแรงมีแต่เฮฮาเท่าไรเว้าแรง
ครับ
อยู่ในโคกวันเสียงแต่ผู้เดียว
มันเป็นลมกุมมือเช้านี่ลมกุมมือห้องว่ามันพ่อเล่ไล่
<laughs>
มานี่เอากล้องไปตั้งไว้ข้างกันเล่ไล่ที่บัดนี้พ่อเอาก้นเอาเสยแล้ว
เอาบาทนี้ ก็ได้ข่าวว่าปูนี่ได้แนวทางมาแล้วว่าซั่นสำหรับงวดนี้บ่ปูต่องวดเด้เนาะปูเนาะ
แม่น เป็นต่องวด
เพราะว่าคันแม่นมื้อนี้มันต่องวดที่แล้ว
มื้อนี้ต่องวด
มื้อวานนี่เลขออกได้ก็มันสิต่อคักเนาะ มื้อวานนี่เลขออกกับมื้อนี้ถือว่าต่องวดแล้วครับพี่น้อง
เอา
คันบ่แม่นต่องวดก็คือสิบ่แม่น
โทรศัพท์ผิด
ครับมื้อนี้ต่องวดแล้ว ปูก็ฝันดีแล้วว่าซั่นปู่ขาวฝั่งโขง บัดนี้ได้ข่าวแว่วๆว่างวดที่ผ่านมา เลขก็เข้าติปู
เลขมันก็มันมาเข้ามื้อสุดท้ายมื้อนั้นมาบอกเขาว่า อั่น
ไปซื้อเลข 62
พากันซื้อรถเด้อ 62ว่าซั่น
ป้าดเสียดายครับมีผู้ถือนำบ่ปู
บ่ต้องกลับ
มันก็ให้มันมีซุมเขามาตัดไม้ล่ะ
ซุมลูกชายนั่นล่ะ
โอ้ตัดไม้ตัดไหลอยู่นี่
ลูกชาย ยามัดกับอันคุณหลวง
โอ้ถือ
ถือก
ป้าดพี่น้องยัง
เพราะว่าซื้อบ่กลับบอกบ่เลยบ่ต้องกลับ
มือสุดท้าย บ่ได้กลับเลยแมันบ่
บ่
ว่าซื้อตัวนี้บ่กลับติว่าซั่น
ซื้อ 62บ่
62เลยบ่ปู
62
กลับเลยว่าซั่น
ป้าดบอกตัวเดียวพี่น้อง62ตรงๆตัวเดียวโคโลถือซ้ำเสียดายพศบ่ได้มาทายเนาะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เพราะว่ายังอยู่เชียงใหม่อยู่ครับช่วงนั้นก็ได้ หน่อยคือเห็นหน้าปูเครื่องเดียวเนาะบาดนี้โอเคครับเห็นหมดแล้ว ว่ามันเลขมันสิออกเครื่องหนึ่งบ่ปู
นี่ก็แค่เดียว
<laughs> ปูก็บ่อยากเว้าแห้งว่าซั่นปูเว้าแห้งบ่เปลี่ยนว่าซั่นปูว่า แต่ว่างวดนี้ก็ได้แล้วสันปูละวาเนาะ ได้มาจังไดปูงวดนี้ตัวเลข
ได้ มันก็ไปเห็นอยู่พูน เพราะว่าไป นั่นวัด มื้อเช้านี่ แล้วไปเห็นอยู่อั่นกุดแห่
อยู่กุดแฮติปู
แม่น อยู่วัดกุดแห่ไปเห็นอยู่โพนหม้องเคยอั่น
มันเบอร์นี้หรือเบอร์ไร
เพิ่นเคยเอาเลขเอาเบอร์นั่นล่ะโพนนั่น ก็เลยไปเห็นอยู่หั้น
โอ้อยู่หม่องเพิ่นเคยเอาแนวทางแต่ก่อนแม่นบ่
เออ หม้องเอาแนวทางเพิ่นแต่ก่อนพู้นน่ะ ว่าสิไปยามเพิ่นซื่อดอก เลยไปนั่นเลยย่างไป นั่นเบิ่งก็ไปเห็นนั่นเพิ่นก็พากันดีใจอยู่ดอกซุมแม่ออกเพิ่นก็ได้ ว่าปู่มายามว่า
โอ้แม่ออกที่เพิ่นอยู่วัดนั่น
แม่น
เพิ่นดีใจ
เพิ่นดีใจว่าปู่ไปยาม
เบอร์ไล่แม่เบอร์
พระวัดนั่นก็ว่าโอ้มาจำศีลพี่เด้อปู่ว่าซั่น
ครับ
พระวัดนั่นก็ได้มาจำศีลนำกันพี่ว่าซั่น เพิ่นก็มาเอิ้นไปสันข้าวสันน้ำพู้นล่ะแต่ว่าหั้นมันหั้นสันบ่ได้วันศีลบ่สันข้าว
มันศีลแล้วปูแล้วบนศีลนั่นอยู่ถือศีลดิ
โอ้ปู่ขาวฝั่งโขงนี่วันพระบ่ฉันข้าว
สันแต่น้ำ
สันน้ำสันนั่นบักพร้าวอิหยังไปจั่งซั้น
มันเป็นน้ำ
จ้ะ
สันก็น้ำน้ำก็น้ำบักพร้าว
เป็นน้ำมะพร้าว น้ำเฮาก็กิน
น้ำธรรมดาก็นั่น
น้ำธรรมดาก็กินได้
โอ้ น้ำสะอาดเท่านี้ล่ะ
แต่ข้าวมันนั่น บ่ค่อยกิน
บ่ค่อยกินวันพระเนาะ
วันพระ
วันพระสิเว้นเนาะปู่เนาะ
แม่บ่ได้จดไว้ที่เบอร์เจ้าของที่มันจดไว้อยู่
บัดนี้ตัวเลขเฮา ได้ตัวใดปู่ที่เห็นอยู่
เออพื้นเลขที่เห็นมานี่ก็ แม่น341
341ตัวเดียวติปู่
กับอันเลขสองตัวก็แม่น
นี่
38
ตาม
เลขสองตัว38
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
คล้ายๆกับว่า
341กับ28
38
38
ปูเราได้38กับ
341กับ
พระเจ้าสร้าง
341
38
ไม่ไล่แม่ที่เอาส่งไปเพิ่นมื้อเช้า
เราได้ต่องวดแล้วเด้อจ้ะ
341กับ38ครับ
ปูบ่ได้ฝันเด้อปูเห็น
แต่จักสิแม่นบ่แม่นมันเห็นตามสายตาเบิ่งซื่อดอก
จ้ะ
หั้นมันบ่แม่นก็แสดงว่าตั๋วเท่านั้นล่ะ
<laughs>
แปลว่าเพิ่นตัวเฮาเนาะ
อือ
เพราะว่าปูเห็น
เพิ่นตั๋วมาอย่างนี้ก็ตั๋วต่อคือกันนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นอาจสิตัวปูมาบัดนี้ปูก็สิตัวต่อ
มาตัวต่ออีก
ตัวถือกบ่เป็นหยังเนาะปู
แม่น
ไปพระเจ้าถือเห็นบ่งวด
ของ 341
3 4 3
เอาปูอันนี้เบิ่งให้แน่แม่นบ่นี่เลขที่ตัดไว้เห็น
ไอ้เจ้าพอจอตัดถือไปดิ
ว่าแม่นอยู่ล่ะมันนั่น
แม่นแล้วจับไว้ให้ในปูบัดนี้จับใส่เอิกไว้รถก็ได้ นั่นนะ
นั่นแหละ
แม่นแล้วบาดนี้พี่น้อง
3 8 4
ปูนั่งอยู่ปูเหลียวเห็นเลยบ่ปู
นั่ง กับยืน
นั่งเพ่ง
นั่นยืนเพ่งเล็งอยู่นั่นก็เลยเหลียวเห็น
เห็น341มันบ่ปู
แม่น
อยู่จอมปลวกที่วัดกุดแฮเนาะครับเนาะ
อยู่จอมปลวกที่วัดกุดแห่
จอมปลวกวัดกุดแฮ หม่องที่เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภมาเนาะปูเนาะ
แม่น
เห็นมือนี่ดิค่ะพี่น้องปูเห็นมือเจ้านี่
เพราะว่าไปมื้อนี้
เห็นมื้อนี้ตินี่
แม่น
บาดเห็นตองวดคักตองวดแน่แต่พี่น้องบาดนี้
เห็น
เพราะวันศีลมันอั่นไปมันบ่ไปวัดหนึ่งก็ต้องไปวัดหนึ่งอะนะ
อ๋อ เห็นมือนี่พอมือนี่เป็นวันพระพร้อมมันบ่ปู
ปูไปวัด
ส่วนมากปูสิเห็นวันศีล
แม่น
เลขอยู่มือก็เห็นวันศีลเดียวนี่เลขอยู่มือเห็นบ่ปู
อยู่มือเห็นอันนี้แล้วบ่เบิ่งเลย
โอ้เห็นอันนี้แล้วเลยบ่เบิ่ง
บ่เบิ่งเลยพอได้นี่มันสิซ้ำกันมันสิหลายอะไรแนว
อีกเลย ครับครับโอ้ยคักคักพี่น้องเอ้ย
ปูก็บ่อยากกันให้เลขหลายโต
เตรียมแคปหน้าจอไว้เด้อ
เออ
เนาะค่ะ
ครับ
มันสิเป็นหลายตัวหลายคู่
ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ
จ้า
แคปหน้าจอไว้
อันซ้ำนี่ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปรถนี่มันยังดีอยู่
ครับ
จ้าปู
ใต้ลงมาเป็นหมายเลขโทรเนาะ มีหมายเลขโทรของแม่ผ้า 084 2695 261 ครับ แล้วก็ของพศ 097 295 8917 ครับ อันนี้ถ้าต้องการวัตถุมงคลเด้อครับ ติดต่อมาได้พี่น้อง FC ครับ เอาถ่ายคลิปแล้วปูมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ก็เชิญครับ
มันบ่มีความเว้าอิหยังแหล้ว <laughs> ก็เว้าบ่เป็นเด้อ
ปูบอกว่าเป็นพี่น้อง ปูบอกว่าขอให้โชคให้หมันเนาะปูเนาะ
ให้โชคให้หมานทุกๆคนเท่านั้นแหล้ว
ปูมั่นใจหลายจนบ่เบิ่งเลขอยู่มือพี่น้องฟังเอาเด้อ
ครับ เบิ้งตัวขีดเส้นใต้น้ำเด้อครับ พี่น้องขีดเส้นใต้ ขีดสองเส้นคือหนักหลาย ขีดเส้นเดียว ก็เบาๆลงครับ นั่นแหละครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาตัวเลขแนวทางมือนี้ ต่องวดครับต่องวดอีหลีได้มือนี้พร้อมครับ เลขออกมือว่านครับเอาถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณปูหลายๆครับ ที่มาให้แนวทางมือนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หาโชคดี